สวัสดีทุกคน
เย้
พูดเหมือนสวรรค์สั่งเลย
พี่นัทกลับมาแล้
ทำไมอ่ะ
ว
ตะกี้เพิ่งพูดเลยว่าแบบพี่นัทกลับมาเร็วๆนะ
พี่นัททำไม
เกิดอะไรขึ้น
พี่นัททำไมถุงยาวถุงใหญ่
อ๋อของพี่อ๋อแล้วก็มีของต้นพระแพงด้วย
เป็นไงบ้างอ่ะ
ของต้น
Thank you พี่วางมาเลย
เป็นไงบ้างอะพี่นัท
พระแพง
นี่ค่ะ
ฮะ ก็ฉีดไปเข็มนึงนะครับ
หมอ
มันบวมอักเสบมาก
หรอ
เขาให้ดูแบบข้างในมันเป็นแบบกล้องถ่ายเข้าไปน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออจริงเหรอ
หรอ
เออแล้วแบบขยับขยับขยับเงี้ย
มิวก็ดูอันนั้นแหละ
เออ
ไอ้ที่มันเป็นเหล็กใช่นะ
คอตัวเองเออเป็นเหล็กเป็นแท่งอ่ะสอดเข้าไปอ่ะ
ฮะ นั่นแหละ
แล้วก็เห็นเห็น
ไปว่าไปห้องเดียวกันเลย
สอดไป
ในคอมเลยอ่ะ
สอดไปไม่ทรมานเหรอ
มันมันมันไม่เจ็บครับ
มันรู้สึกขมๆหน่อยอ่ะเออ
ไม่เจ็บ แต่ไอ้ไอ้ที่สอดเข้าจมูกอ่ะสุดยอดเลย แต่อันเนี้ยไม่เจ็บเลย
เฮ้ยแล้วแบบ มันเห็นหมดเลยข้างในว่า
มันเห็นหมดเลยแล้วไอ้เส้นเสียงเนี่ยพี่นัทที่มันสั่นๆเนี่ย
แดงแดงบวมบวม เออเออ
ของพี่นัทเป็นสีขาวหรือสีแดง
มันมันมีตุ่มแดงๆด้วยอ่ะน่ากลัวมาก
ของมิววันนั้นไปอะถามพี่เน่งดิแดงแป๊ดแบบแดงเป็นสีเดียวกันเลยคือแบบเขาบอกว่าปกติเส้นเสียงมันจะเป็นสีขาวแบบอย่างนี้เลยนะแบบขาวแบบนี้เลยอะ
เออ
ขาวเลยอะ ของมิวมันจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยแบบเป็นสีแดง
คุณหมอบอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะมาฉีดให้
ฮะ
พรุ่งนี้เช้าจะมาฉีดให้
พ่อเล่นอะไรเหรอ
พรุ่ง
สำหรับ
เกม
นี้ครับ
คนคนที่ต้องการฉีด
อะไร มีเกมด้วยเหรอ
เฮ้ยมิว
แพงตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ต้องการมาก
เพิ่งเป็น
นั่งคิดบทกันเหรอ
เฮ้ยคิดได้เยอะแล้วพี่
จริง
แต่ว่าพี่นัทอะเล่นเป็น
พี่นัท พี่นัทต้องเล่นเป็นครูลี่
บูลลี่
ฮะ พี่จะเล่นคูลี่ยังไง
ครูเป็ด
พี่นัทต้องเล่นเป็นครู
ครูจอน
พี่นัทต้องเล่นเป็นครูปุ้มเอ้ยครูปุ้มนี่
อยู่เฉยกันรับตา
หม่งเล่นใช่ปะ
คุณเล่นคุณจร
รับตาเหรอ
ไม่ครูปุ้มครูใหญ่อะ
เอาผู้ชายเล่นผู้หญิงหมดเลยเหรอ
เฮ้ยมันเจ็บนะไอเนี่ยจะบอกให้จริง
แบบมันสลับสลับกันนะ
เนี่ยไม่หนีบหรอก
เดี๋ยวนะนะ ครูปุ้มครูใหญ่อะ หม่งเล่นใช่ปะ
ใช่
มิวเล่นเป็นคุณหมอนั่นด้วยไง
แล้วต้องเล่นคูลี่ต้องทำอะไรบ้างอะ
คุณหมอ
สวยน่ารักอย่างเดียวไม่มีอะไรเลย
นี่ไง
อ่ะก็คือตอนแรกอ่ะจะเป็นแบบนักล่าฝันนอนแล้วก็มีเสียงปลุกบนทางเดินแห่งความฝันนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะต้องมี วี ที อาร์ ก่อนฉากแรก วี ที อาร์ ง่ายจะตายใครเล่นก็ได้ โอ๊ย โคตรเจ็บเลยอ่ะ
วี อาร์ ยังไงดีอะ
หนาวอ่ะ
เอายังไงดีอะ
ฮะ
วี ที อาร์
อุ้ยง่ายจะตายเรียนแบบเพื่อนทีละคนไง
อืม
อืม
โอ้ยโคตรเจ็บไปตีโดนกำไร
ก็ดีเหมือนกัน
เออพี่คุณปุ๊บไม่ได้เข้าเหรอ
ยังไม่ได้เข้าเลยอ่ะ
ดูไลน์ up
อ้าวจริงอ่ะ
แอบฟังพวกเราอยู่แน่เลย
อุ้ยเซอร์
ใช่
เซอร์มา
ตอนเย็นพิซซ่า ถามแล้ว
โอ้ยเจ็บมากเลยอืม
เซอร์มา
เฮ้ย อ่ะ
พี่น่าดูดิดิ
งั้นเอา วี ที อาร์ ก่อนนะ
เขาบอกยังว่าวันนี้คุณครูไม่เข้ากัน
ฮะ
ไม่เข้าทั้งวันบ้า
เป็นไปได้เหรอ
เข้าตอนเย็นทีเดียว
เขาเข้ามาทีเดียวพรึบเลย
มันเป็นอะไรครับน่าเคร่งเครียด
จริง
แล้ว
มาก
ปะเนี่ย
มาดูเราร้องเพลงรอบเดียว
จริงปะเนี่ย
ทุกคน อ้าว ไม่ได้บอกพี่อะครับ
จริงปะเนี่ย
อืม
เอ้าเหรอ
มันล็อกไว้
ก็เขาเข้ามาพร้อมกันทุกคนไงตอนก็ที่เขาบอกเขาจะมารวมกันก็คือจะมาดูเราร้อง
เหรอ
ฮะอะไรนะ
เพลงรอบเดียวทุกคนครูไว้ทุกคนครู acting ทุกคนครู dance ทุกคน
อ๋อไม่น่าเขาให้เราคิดไอเนี่ยเหรอ
จริงเหรอ
อืมล้อเล่นล้อเล่น
สปาเก้เลย เชื่อ
เนาะเฮ้ยแต่ถ้ามันจริงขึ้นมานี่แบบนี่ ที่ดูห้องไว้ครูสิบห้าคนนั่ง
เออ
เอ้ยใช่เหรอมันไม่สายขนาดนั้นนะ
ดู ร้องเนี่ย
ห้องแดนแล้วล่ะทั้งนั้นอ่ะ
เพราะว่าเออ ไม่น่าจะใช่อ่ะอ๋อ
เฮ้ยอยากไปซ้อมแล้วเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันติดค้างไอ้เนี่ย
แล้วต้องเล่นเป็นใครมั่งอีกอ่ะ
ไม่เป็นไร เอาคิด acting ก่อนเลยพี่ acting ยังไม่เสร็จสักที เดี๋ยวค่อยอธิบายก็ได้เรื่องรายละเอียดใครเล่นนะมันไม่ยากหรอกแต่ไอ
ทำว่าครูก้อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดเนี่ยดิ
น่าจะมี
อธิบายให้ฟังอีกทีละกัน
ลูกโป่งครูอะเห็น
พี่พี่นาเล่นเป็นคุณนนท์นะ
อะไรอย่างเงี้ย
คุณนอนเหรอ
เออไอฉากที่เรียนแบบอะ
คุณนนท์น่ะเป็นฉากแบบพอพอถึงเวลาเรียนคาบ acting ใช่ป่ะ ก็คุณนนท์ก็แบบให้นอน
อ่า
ฉีกแข้งฉีกขาแล้วก็ครูเห็น
ให้นอน แล้วคุณนนท์ก็คือหลับด้วย
เออ
แล้วกลนด้วยนะ แล้วพวกเราก็ตื่นอ่ะ
แล้วคุณนนท์ก็ตื่นแล้วก็ ทำเป็นฟอร์มว่าแบบ
แล้วก็ พวกคุณอ่ะผม
อ่ะเดี๋ยวเวลาอีกห้านาที
แล้วก็ผมเห็นพวกคุณ
แล้วก็ไปดีดนิ้วใกล้ๆ
เออ
พวกผมเห็นแววตาของพวกคุณ
เฮ้ยแล้วก็อันเนี้ยแล้วใครจะเป็นครูหลาครูก้อยครู ต้องมีบุ๊กแบ็กอะ
บอกแบ็ก
ครูจอน
ต้องใส่เหล็กซีเลนเนอร์อะ
โอ้ยบทนี้สบายมากเถอะ
ที่คาดผมสีแดง
แล้วได้บทของเพื่อนทุกคนแล้วใช่ป่ะ
ยังเลยอะมีแต่ครูครูอะ
เพื่อทุกคนเอาวี ที อาร์ ก็ได้แล้วไอ้ในบ้านนะก็เป็นครูก็แล้วกัน
เออใช่อย่าง
หรอ
เออ
นั้นดีกว่า
ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบ แล้วก็แบบค่อยแบบฉากสุดท้ายไปแบบ
ไปดูวันนี้เธอจะมีหนวด
รวมฉากเด็ดก็คือแบบว่าก็ต้องมีช็อตของแพงกติอันนี้ขาดไม่ได้จริงๆรวมฉากเด็ดเป็นฉากสุดท้ายนึกออกปะรวมช็อตเด็ดอะไรเงี้ย
อ๋อเออ
แล้วก็เลือกเฉพาะช็อตที่เปรี้ยงๆแล้วก็แสดงในฉากนั้นอะไรเงี้ย
ชาวแม่งกติมีอะไรเพิ่มเติมดี
ก็ปรากฏว่าก็กอดกันนะแล้วก็หอมกันจริง
ตอนนี้เราไปขังก็
ก็ตอนที่เราเราหันมาก็หอมกันจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
หลายที
แล้วใครจะเล่นเป็นแพงใครเล่นเป็นตี
นัว
อ่า
ต้องเป็นผู้ชายกับผู้ชาย
ไม่ใช่มิวอ่ะ
ใครก็ได้
พี่นายกระต้น
นี่เราการจะสร้างข่าวใหม่หรือว่าหรือว่ากุข่าวเก่ากันแน่เนี่ย
เยี่ยมเลย
นะลงตัวสุด เอ้ยแต่พี่ปองอ่ะรับบทน้อยมากเลยนะพี่ปอง
ยังไง
พี่ปอง
อ้าวพี่เป็นคน
เล่นเป็นอะไรบ้าง
เป็นแพงก็ได้นะ
คิดไง
โอ้
พี่ปองเป็นแพงก็ได้นะ
เออผู้ชายจะได้แย่งกันเล่นเป็นตีไงพี่ปองเล่นเป็นแพงก็ได้ ถ้าพี่ปองเล่นเป็นแพงดีจะได้เวอร์ๆหน่อยเออดี
เออโอเวอร์แบบโอเวอร์อะด่าแบบ
เออ
หมาเปียกอยู่ที่ปากมันแล้ว
เอ้ยจำไม่ว่าพี่ปองพี่นัทกับพี่ต้นอ่ะน่าจะไอ้นี่สุดแล้วแล้วคือมันตลกแน่นอนนะ
แต่สงสารเขาว่า
ไม่เป็นแทงกะตีเหรอ
เออ
เอออยากเล่นหรือเปล่าถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไร
จริงๆนะ
อย่าเลย
ยังไง
ทั้งว่า
จริงๆนะ
ก็ได้
ทั้งว่าอย่าเลย เอาพี่ปองกับพี่นัทก็ได้
แต่คือถ้ามันขำอะมันขำชัวร์แต่ว่ามันจะแบบนึกออกปะ
แพงว่าพี่ปองกับพี่นัทก็ได้นะ พี่ปองเล่นเป็นแพงพี่นัทเล่นเป็นตีหรือว่าพี่นัท
เออพี่ ก็สลับกันสิพี่นัทก็เล่นเป็นแพงพี่ก็เป็นตี
เออพี่นัทก็เล่นเป็นแพงพี่เล่นเป็นตี
เออ
เออ
เออ แกนี่แหละไป
ต้องครูปองด้วยนะ
เออ เออนี่เป็นตีนี่เป็นแพง
เออ
อันนี้เป็นแบบช็อตเด็ด
ที่เป็นแพง
เพราะว่าต้องปิดท้ายอะ
ช็อตเด็ดรวมช็อตเด็ดแบบแต่สุดท้ายคือแบบหลังจาก acting แล้วฉาก acting แล้วก็เป็นฉากรวมช็อตเด็ด
เคยเห็นเคยดูเคยดูไอ้นี่เปล่าเคยดูไอ้นี่แบบพี่ปูเป้อะที่เป็นพิธีกรของยูซีน
แต่ต้องมีมีวันเกิดมิววันเกิดมิว
อืม
ไซอะ
เออดู
ต้องมีแบบคนเป็นพี่ปูเป้แบบวันนี้มีไฮไลท์
พี่ปองไง
ไอ้ย
เอ เอฟ สี่
พี่ปองไง
นะคะ
พบกับพวกเรา
พี่ปองไงเหมาะสุดละ
อะไรนะ
น้องผู้แพงกับน้องตีเออ
สะบึมอารมณ์อะไรของเขาอะ อะไรสะบึมอารมณ์ที่เป็นคอนเซ็ปต์เขาอะ
โอเคช็อตเด็ดมีอะไรบ้างมีตีแพงใช่ป่ะ
อืม สีแพง
ตี
ป่งบิวไงแล้วผีก็ลืมผีก็ลืม
วันเกิดมิววันเกิดมิว
วันเกิดมิว
เออก็ได้ ผีก็ลืมผีก็ลืม
ก็เป็นปองกับพี่นันนะเล่นเป็นตีแพงวันเกิดมิว
วันเกิดมิวให้มิวเล่นเป็นพี่โจก็ได้พี่นัทเล่นมิวก็ได้
เกิดมิว
แพ้แล้วเป็นตี
ต้นนะยังไม่ได้
ได
อะไร
้
ต้นนั่นเลย
เดี๋ยวมึงเล่นเป็นพี่นัทเอง
พี่ต้นเล่นเป็นแพงไงที่มาห้ามตี
พี่นัทเล่นเป็นพี่โจ
แพงเล่นเป็นตี มิวเล่นเป็นพี่โจ
พี่นัทมึงเล่นเป็นพี่นัท
พี่ต้นเล่นเป็นแพง
มิวเล่นเป็นพี่นัทพี่โจเล่นเป็นมิวเอ้ยโอ้พี่นัทเล่นเป็นมิว
อย่างนี้ต้องมีป้ายชื่อติดเนี่ยอย่างเงี้ยชิเป๋
ไม่ต้องมีคนเล่นเป็นครูด้วยดิ
พี่นัทเล่นเป็นพี่โจดิ
เฮ้ยแพงว่าต้องมี
ใครเล่นเป็นมิวอ่ะ
พี่ได้
คน
แล้วพี่
เป็นโจ้เหรอ
เป็นครู
หนูเล่นเป็นครูฮีจงก็ได้แล้วพี่ก็จะเล่นเป็นครูเป็ดที่แบบเนียนๆแบบว่าเฮ้ยฮีจงพอแล้วพอแล้วอะไรเงี้ย
ยังไม่มีคนเป็นพี่โจเลยอะต้อนละกัน
ได้ได้
แบบฮีจงพอแล้วพอแล้วอะไรเงี้ย
พี่เล่นเป็นใครอ่ะ
นี่ครูนี่ครูฮีจงพี่พี่นัทเล่นเป็นมิวค่ะ
อ๋อโอเค
คุณสับ
ฮีจง
ต่อไป
คุณสับ
ซีนต่อไป
มีช็อตเด็ดอะไรอีก
เขาพูดว่าอะไรนะเขาแบบให้หันหน้า
พุชอัพอะไรนะ
ให้แบบอ๋อให้มองใช่ไหม เราก็งงมากเลยคือครูฮุยจงไม่เคยดุเลยอะ ดุวันนั้นวันเดียว
มีอะไรอีกที่ list เขาก่อนก็ list ไปไม่ใช่เหรอ
แล้วครูเลก็มากรี๊ด
อืม มีคุณแม่มิวอ่ะ
เออใช่ไม่มี
ได้ เราจะเล่นไงอ่ะ
แล้วมันจะขำเหรอโอ๊ย
กลายเป็นกอดเสาแทน
อ่ะมาแล้วสวัสดี
กอดเสา
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่
ครับส
สวัสดีค่
ะ
วัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะคุณ
เอ้ยต้องมีฉากหอคอยด้วยสามคนขึ้นไป
เออ
ใช่สิ
มีแล้วอันนี้
เอาเหรอ
มีแล้ว
มีแล้วเหรอ
ใช่
อ่ะ
แต่ทำเนียนนะ
อะไร
ดูแล้วคุณปุ้มได้ยินพวกหนูคุยกัน
ไม่รู้เพิ่งมาถึง วันนี้มาสายค่ะ ทำอะไรกันอยู่
คิดบทค่ะ
เพิ่งกลับมาครับ
หึ
ไปฉีดก้นมา
พี่นาเพิ่งไปฉีดยามา
ฉีดกี่เข็มมานะ
เข็มหนึ่งก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกเข็มหนึ่ง
เหรอ คนอื่นสบายดี
น่ากลัวมากเลยครับเพราะแบบกล้องเข้าไปในคอแล้วแบบเห็นมันบวมมาเต็ม
เหรอ
แล้วมันเป็นไอ้นี่มันเป็นวิดีโอให้เราพี่แล้วเขาเอาวิดีโออันเก่าๆให้ดูป่ะ
ใช่มันวิดีโออ่ะ อันเก่าๆของคนที่ดีๆเหรอไม่ได้ให้ดูอ่ะ
อ่า ของผมได้ดูหมดอ่ะของคนแบบที่แบบทั้งดีทั้งแบบว่าเป็นแบบหนักมากเลย
มันแบบ
เนาะ
มันกระเพื่อมกระเพื่อม
แต่น่ากลัวจริง
กระเพื่อมเลยเหรอ
เออก็เขาให้ทำเสียงไงตอนที่มันเอ๊ะ
แล้วหลอดเสียงเป็นไงกล่องเสียงเป็นไงบ้าง
ฮะ
เห็นกล่องเสียงอะ
เสียงครับพี่
ก็บวมบวม
บวมมากไหมคะ
เป็นยังไงหน้าตาเป็นไงอะ
ก็บวมจะต้องฉีดนะครับ
แล้วหน้าตาเป็นไงพี่
บอกไม่ถูกเป็นอะไรที่ไม่น่าดูเท่าไหร่
อืมอะไรที่มันส่องเข้าไปข้างในนี่มันไม่น่าดูสักอย่างหรอก น่ากลัวซะมากกว่า
ฟังอยู่
ต้องดูแบบ ข้างในที่แบบมันของเราเองอะแบบเต้นตุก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 เนี่ยคงไม่น่าดูเท่าไหร่นะ ลูกโป่งอะคะเสียงยังดีอยู่ป่ะลูก ของเขาแน่นอนใช่ไหม
แรงค่ะ
ไปแล้วค่ะ
กลัวเหมือนกันค่ะ ทุกเช้าจะลุ้นมากเลยตื่นเช้ามา
สุภรดาเริ่มไปแล้วค่ะ
อืม
ไม่เคยเป็นเสียงอย่างนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยจริงๆ
เขาบอกจะฉีดให้ว่าแพงใช่ไหมพรุ่งนี้เช้า
ใช่
จริงเหรอ
เพราะว่าแพงก็
แพงเคยฉีดปะเนี่ย
ไม่เคยเลย
อืม
ก็กลัวเหมือนกัน
ก็จะเตรียมมา
มีแต่กินยาเฉย
อุ้ย
จะดู
ค่ะใช่ค่ะ
พูดจริงนะเข้า เอ เอฟ มาทำให้มิวไม่ค่อยกลัวเข็มเลย
แบบ คือตั้งแต่
โดนคือแบบมิวโดนเยอะที่สุดแล้วอะแบบ
สัปดาห์แรกหนูไม่โดนแต่เพิ่งจะมาเป็น
ๆอืม
เยอะมาก
สัปดาห์สุดท้าย มันเป็นอะไรที่ภูมิใจมากเลย
แต่มิวว่าแพงก็ยังไม่ได้เป็นอะไรมากนะเพราะแพงก็บ่นทุกครั้งแต่ก็เห็น
อืม
สโลว์ทุกครั้ง
รอดไหม
อืมแต่ครั้งนี้หนูรู้สึกว่ามันหนักๆยังไงไม่รู้ว่าแบบแปลกๆแบบ เหมือนคอสากๆอะไรอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้ก็ฉีดเลยเ
อืม
อืม
พื่อความชัวร์จริงนะ
ใช่
ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
มันไม่ได้ทำให้อะไรเสียหาย
ครั้งสุดท้ายแล้ว
มิว
อืม
มิวก็ยังจะฉีดเลย ฉีดไว้ก่อนอะ
ก็ได้
กันไว้ก่อนเงี้ยเหรอ
ฮะเอา เอาไว้ก่อนจริงๆ
แล้วหมอเขาจะให้ฉีดเหรอกันไว้ก่อน
เปล่าคือเป็นอยู่แล้วไงครับ
อืม
ต้องถามหมอไงว่า
เพราะมิว มิวเป็นหนักกว่าแพงอยู่แล้วเพราะคุณหมอเพิ่งบอกมา
อืม
อืม
แต่คือแบบว่า
มิวเขาหนักมากเขาเป็นมาตั้งแต่วีคแรกๆแล้วเขาใช้เสียงมาตลอดอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้พักอ่ะ
มิวร้องผิดวิธีเลยครับร้องมั่วมันก็เลยยิ่งแบบมันไม่มีทางหายนะฮะ
อืม
เออเวยต้องหยุด
นอกจากจะต้องแก้วิธีการร้องของตัวเอง
ครับใช่ครับก็คือหยุดก่อนให้มันหายแล้วก็แก้วิธีการร้องอะไรประมาณนี้
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้แก้ง่ายๆแต่ด้วย
เคสเดียวกัน
แต่ออกไปก็ไม่มียังไม่มีโอกาสได้
ออกไปก็
ซ่อมแซมตัวเองหรอก
ออกไปจะได้ร้องบ่อยขนาดนี้ครับ
แล้วถ้าครูปุ้มออกไปมันต้อง อันนี้เลยอะครับ
ลองบ่อยเลยใช่ไหม
บ่อยเลยเหรอฮะ
โอ้ย
ไม่แต่วีคแรกยังไม่ร้องมั้งครับ หรือเปล่า
วีคแรกคงแบบว่า
เพลงตีมาชัวร์อยู่แล้วอะ
เพลงธีมยังพอไหว
เหมือนสมัยรถตู้
ถ้าสิบสองคนร้องเพลงธีมอ่ะคงสบายอ่ะ
เออ
เออ
อันนี้มันโอ้โหเพลงคาชัดๆแล้วผู้ชายนี่คือมาแบบท่อนนั้นทุกครั้ง
ยิ่งคนน้อยเพลงธีมยิ่งค่าเหลือเกินแบบ ไป ไปเลย คุณก็น่าจะลดลงมา ปรับคีย์ได้
ปรับคีย์หน่อยครับ เพลงข้าวผม
เพอร์เฟกมาก
เฉพาะเพลงโจทย์ก็หนักอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้โห
โหแต่กลายเป็นว่าเลือกไปเลือกมาทำไมกลายเป็นล็อกซะเยอะเลยก็ไม่รู้เนาะ
อะไรนะครับ
เพลงอ่ะ
เออเพลงเร็วก็ล็อกล็อก
เออ
เพลงล็อกแทบ
เป็นล็อกเกือบหมดเลย
ยกเว้นของปอง
อืม
ที่เหลือก็เป็น
ไม่มีใครแหวกแนวเลยอ่ะ
อืม
ถ้าแคทอยู่
กลายเป็นวีคล็อกซะงั้น
อืม
ถ้าแคทอยู่ก็จะมีแหวกแหวกมาบ้าง
เออใช่
จริงๆก็จะเอา
แค่อยู่จะแบบ
กึ๋ยมัน
แหวกมากเลย
ไม่ไหวแล้วค่ะ เอาอีกแล้ว
เอาแล้วเหรอ
กี่รอบนะแพง
ทำอะไรส่งแขก
ไปมาแล้วทีนึง
เมื่อเช้าก็ไปทิ้งบอมมาทีนึงแล้วครับ
สนั่นห้องน้ำเลยครับอุ้มผมนั่งกินข้าวอยู่
อะไรอ่ะเสียงอะไร สะเทือน
นึกว่าเขามาลือบ้านแล้ว ยังเหลืออีกวันหนึ่งทำไมรีบรื้อใช่ไหม ต้นทำอะไรเนี่ย
กระดุดกระดุดเนี่ย
นั่งดูอะไรไปเลย
นั่งดูรูป
เฮ้ย
ที่ถ่ายเก็บกันเอาไว้อะเหรอ
เออ
เออ
เดี๋ยววันนี้ถ่าย
เฮ้ยเออเออเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วมาให้หน่อยนะ
เสียบไว้
เราจะดูดเข้าเครื่อง
รู้สึกตัวกันเมื่อไหร่ว่าวีคนี้วีคสุดท้าย
วันสองวันเนี่ย
ไม่รู้สึกเลยครับจริง
แล้วจริงอ่ะ
รู้สึกวันนี้แน่ๆเพราะมันวันนี้
แล้วเราจะได้กลับมาไหมครับคือวันเสาร์
น่าจะนะ
น่าจะ
กลับมาพร้อมคุณครูทุกคนมา
พร้อมเพื่อนด้วยได้ไหม
เออ
ทุกทีไม่ได้ครูไม่ได้กลับมา
รับเพื่อนนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องไปรู้เองไปรู้เอง
ครูจะรู้ได้ไงครูเสร็จแล้วครูก็กลับบ้านจะรู้ได้ไง
แหมกลับบ้านก็ดูทีวีครับ
แต่ว่าแบบแต่เขาไม่ถ่ายทอด
ไม่ได้ถ่ายทอดแล้ว
อ๋อไม่ได้ถ่ายครับอุ้ยอย่างนั้นไม่เป็นไร
ก็เลิกแล้ว จบคอนเสิร์ตแล้วก็จบกันสิ
ก็คือจบซีซั่นเลย
อืม
โอ้โหอย่างนั้นก็ดี